ทุกเช้าวันใหม่ เราตื่นขึ้นพร้อมเสียงของป่า ความสงบไม่ใช่การหยุดนิ่ง แต่คือการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ที่นี่รอยยิ้มไม่ได้ขายแต่แบ่งปันได้เสมอ ความสุขของเราง่ายมากแค่ได้อยู่ด้วยกัน เราไม่ได้รีบเราแค่ใช้ชีวิตในจังหวะของใจ มือเล็กๆของเราสร้างสิ่งใหญ่ที่เรียกว่าความอบอุ่น ผืนผ้าทุกผืนมีเรื่องราวจากหัวใจผู้ถักทอ งานฝีมือคือบทสนทนาที่ไม่ต้องใช้คำพูด เราสืบสานสิ่งเก่าเพื่อให้โลกใบนี้ยังงดงามต่อไป ป่าไม่ต้องการคำสัญญาแค่ต้องการมือที่ช่วยดูแล เราปลูกต้นไม้เพื่อปลูกความหวังให้อนาคต เมื่อเรารักธรรมชาติธรรมชาติก็จะโอบเรากลับ ไม่ต้องไปหาความสุขที่ไหนเพราะที่นี่เรามีแล้ว วนาอารัญ ไม่ได้เป็นแค่ชุมชนแต่คือครอบครัว ธรรมชาติไม่เคยพูดแต่เธอสอนเราทุกวัน อบอุ่นในทุกลมหายใจของธรรมชาติ วนาอารัญ นำเสนอ
แสงแดดที่ส่องลงมา มีรอยยิ้มของผู้คนที่ศรัทธา ต่างคนต่างฝัน ต่างเดินทางมา รวมเป็นบ้านเดียวกันที่งดงาม ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คือรักการศรัทธา วนาอารัญดินแดนแห่งคุณธรรม สร้างด้วยรักความดีทุกเช้าค่ำเราร่วมมือร่วมใจไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ผมรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างมาก ที่ได้กลับมารับตำแหน่งประธานชุมชนวนาอารัญอีกครั้ง
จับมือกันเดินไปด้วยความหวังและศรัทธา
ตลอดเวลาที่ผ่านมาผมได้เห็นความร่วมมือของทุกคนทั้งรอยยิ้มความพยายาม และความอบอุ่นที่ไม่เคยหายไปจากชุมชนนี้
เท่า เรา ต่างก็เรียนรู้
ผมสัญญาว่าจะทำหน้าที่นี้อย่างเต็มความตั้งใจเพื่อให้ทุกคนภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวนาอารัญ
ให้เกียรติให้ อภัยคือทางสู้ ซื่อสัตย์
ขอบคุณทุกคนที่ยังเชื่อมั่นและยังอยู่เคียงข้างกันเสมอครับ
ทนรู้แบ่งปัน ปลูกต้นกล้าแห่งธรรมในใจทุกวัน ด้วยรักเราแห่งความดีงาม เราจะสืบสานด้วยความเข้าใจ วนาอารัญดินแดนแห่งคุณธรรม สร้างด้วยรักความดีทุกเช้าค่ำเราร่วมมือร่วมใจไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จับมือกันเดินไปด้วยความหวังและศรัทธา ความดีไม่มีวันเก่าแม้โลกจะหมุนเท่าไรในชุมชนนี้เราเชื่อในหัวใจ ว่าคุณธรรมจะนำทางไป วนาอารัญดินแดนแห่งแสงธรรม ที่ความดีคือสิ่งสูงสุดนำแม้ทางจะไกลแม้ต้องลำบากสักครั้ง เรายังยืนหยัดไว้ด้วยศรัทธาในคุณธรรม